สวัสดีค่ะวันนี้มีข้อมูลเรื่องสุขภาพมาแนะนำค่ะไปฟังกันเลยค่ะ ผักผลไม้ที่กินแล้วดีช่วยดูดซึมคอเลสเตอรอลและควบคุมความดันโลหิต การดูแลสุขภาพให้แข็งแรงคงเป็นเรื่องที่ใครหลายคนอยากเป็น แต่บางครั้งการออกกำลังกายเพียงอย่างเดียวก็อาจช่วยให้ร่างกายแข็งแรงไม่เต็มที่ ดังนั้นการรับประทานอาหารที่ดีก็เป็นอีกส่วนหนึ่งในการทำให้สุขภาพแข็งแรง วันนี้เราจึงจะมาแนะนำหกผักผลไม้ ที่กินแล้วดีช่วยลดการดูดซึมคอเลสเตอรอลและควบคุมความดันโลหิตเพื่อให้หัวใจแข็งแรง ได้แก่ หนึ่ง กระเทียม กระเทียมมีสารอะลิซิน ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ นอกจากนี้สามารถลดการซึมผ่านของคอเลสเตอรอลจากระบบทางเดินอาหารเข้าสู่กระแสเลือด สอง ผักบุ้ง ผักบุ้งมีวิตามินและแร่ธาตุมากมาย โดยโพแทสเซียมในผักบุ้งมีคุณสมบัติสำคัญในการลดความดันโลหิต สาม มะเขือเทศ มะเขือเทศมีไลโคปีนและวิตามินเอสูง ช่วยต้านอนุมูลอิสระและลดการอักเสบของหลอดเลือด ควรทำให้มะเขือเทศสุกด้วยความร้อนก่อนรับประทานเพื่อให้ร่างกายนำไปใช้ได้ดี สี่ หัวหอม หัวหอมมีสารต้านอนุมูลอิสระชนิดฟีโนลิกซึ่งสามารถลดการอักเสบในร่างกาย รวมถึงภายในหลอดเลือด ช่วยลดปัจจัยเสี่ยงต่อหลอดเลือดตีบแคบ ห้า ฝรั่ง ฝรั่งเป็นผลไม้ที่มีวิตามินซี ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระและมีเส้นใยอาหารสูง กากใยอาหารจะช่วยยับยั้งการดูดซึมคอเลสเตอรอลและขับถ่ายคอเลสเตอรอลออกทางอุจจาระ หก แอปเปิล แอปเปิลเป็นผลไม้ที่มีเส้นใยอาหารสูง ซึ่งมีทั้งใยอาหารที่ละลายน้ำและไม่ละลายน้ำ มีสารต้านอนุมูลอิสระทั้งฟีโนลิกและสารฟลาโวนอยด์สูงโดยเฉพาะที่เปลือก การรับประทานอาหารที่มีใยอาหารสูงจะช่วยลดการดูดซึมคอเลสเตอรอล ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องของเราได้นะคะเราจะหาข้อมูลดีๆมาอัปเดตตลอดตลอดค่ะ